พูดตรงๆอะไรที่มันเป็นความลับผมอะผมจะไปพูดให้ใครฟังทำไมวะ
อยากคุยเรื่องเฟย์
ผมชอบเขามากๆ
เมื่อไหร่จะเรียกกันและกันว่าแฟน Yes วันนี้เราเป็นแฟน
ใช่ครับผมก็ไม่ปิดอะ
เขาบอกแบบว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณ
แม่มีอิทธิพลในชีวิตผมทุกๆด้านฉากหน้าคนมักจะเห็นว่าบอยปกรณ์รักแม่สิ่งที่คนไม่เห็นอีกมุมหนึ่งคือผมแม่งดื้อแม่มาก เคยเผลอเลอไปบ้างก็คือเรื่องใจของของเขาพอถึงจุดที่เขาพูดขึ้นมาทำไมไม่รับ น้ำใจของเขาไปเลยจุกนะ
อยากคุยเรื่องเฟย์
ได้
<laughs> คุยกันหรือยังว่าเมื่อไหร่จะเรียกกันและกันว่าแฟน
ถ้านะวันนี้อาจจะพูดตรงๆไม่ได้ตอบแบบดาราก็ยังยังไม่ได้เป็นแฟนยังอยู่ในฐานะคนคุยกันที่ก็สนิทกันสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆคำว่าแฟนมันก็เป็นคำหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มันมีการขยับมากขึ้นนะเดี๋ยวรอถึงจังหวะหรือเวลาที่มันพอเหมาะเหมาะสมซึ่งบางทีเราก็บอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วก็มันเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายด้วยเราอยากเป็นแฟนแต่เขายังไม่พร้อมความรู้สึกเขายังไม่ได้เราจะไปฝืนใจเขาทำไมรอรอให้พร้อมทั้งสองฝั่งมีความรู้สึกที่ให้กันมากถึงจุดที่ว่าเราตกลงเป็นแฟนกันได้วันนั้นเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องไปกะเกณฑ์มัน ถ้าเมื่อไหร่เขายอมเป็นแฟนผมผมก็ไม่ปิดอ่ะผมไม่กักคือผมอาจจะไม่ได้เป็นถึงป่าวประกาศแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมเป็นแฟนแล้วมีคนถามผมก็ตอบ
คุณถามเขาบ่อยไหม
ถามว่า
เมื่อไหร่เราจะเป็นแฟน
อ๋อไม่ได้ถามในแนวนั้นว่าเมื่อไหร่จะเป็นแฟน
ถามในแนว ถามในแนวไหน
เราคุยกันอย่างนี้ไปสักประมาณกี่เดือนมันถึงจะขยับเป็นแฟนกันหรอแต่ว่าไม่ได้ถามในเชิงที่แบบไปกดดันเขาถามความคิดเห็นคุยกัน
โมเมนต์ไหนที่อยู่กับเพื่อนคนนี้เรารู้สึกมัน
ใช้คำว่าเพื่อนคนนี้เหรอฮะ
อ้าวคุณจะให้ผมเรียกว่าอะไรคุณไม่เรียกว่าแฟนแล้วผมจะเรียกว่าอะไร
คนสนิทไม่ใช่แค่เพื่อนนี่
<laughs> อ่ะคนสนิท
คนที่ผมแบบสนิทและจริงใจกับเขาด้วยมากจริงจังกับเขามาก
วันไหนที่ชีบอกว่า yes
อ่าฮะ
เป็นแฟนวันนั้นคุณไลน์มาหาพี่ หรือหรือ ดี เอ็ม มาก็ได้พี่จะกลับมาใหม่พี่ก็จะก้อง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 มาตั้งใหม่หมด
อ๋อเหรอ อ๋อแล้วแบบ
แล้วเราจะถามใหม่แล้วบอยก็บอกว่า yes
ใช่ครับ
วันนี้เราเป็นแฟน
ได้ครับ
<laughs> อ่ะเวลาคบกับคนสนิทคนเนี้ยโมเมนต์ไหนที่รู้สึกไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้จากมนุษย์อีกคนหนึ่งมาก่อนแต่ได้จากเขา
ความเอาใจใส่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์ความรู้สึกคนเยอะเหมือนกัน
คล้ายกัน
ใช่คล้ายๆกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมีมีให้เขามากๆเลยผมไม่รู้ทำไมคือแบบผมมีความรู้สึกแบบหวงแหนเขามากพูดเป็นความรู้สึกยากนะความหวงแหนมัน แสดงเป็นท่าทางคือแบบโอ้ อะไรเงี้ยเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันแบบหวงแหนนะไม่ว่าเขาจะทำอะไรเรารู้สึกเป็นห่วงเขาเอ็นดูเขาอยากดูแลเขาอะไรสิ่งที่ทำให้ผมแบบมีความสุขในการที่ได้รู้จักเขาก็คือเราคุยกันลงตัวมากๆคลิกกันนะครับอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขอาจจะเป็นด้วยวัยด้วยนะที่แบบ
อ๋อ อ๋อ
เขาเด็กกว่าเราแปดปีเหมือนกับเราได้เจอความสดใสจากเขาด้วยแต่ในความสดใสในตัวเขาเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่ที่คุยกับเรารู้เรื่องด้วย
เขาเติมเต็มอะไรให้ตัวคุณ
แค่ว่านั่งอยู่ข้างๆเราเวลาเราขับรถแค่ว่ามีคนที่เราโทรหาตอนกลางคืนแค่ว่ามีคนที่นั่งจับมือดูหนังกับเราแค่นี้ก็โคตรเติมเต็มให้ผมแล้วแล้วเอาจริงๆผมอยู่คนเดียวมานานพี่วู้ดดี้ผมใช้ชีวิตคนเดียวมานานอะไรอย่างนี้
ฟังแล้วแบบ happy แทน แต่เข้าใจไงหกเดือนแรกมันเป็นอะไรที่โทรคุยกันทั้งคืนไลน์หากันทั้งวัน
ผมเป็นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมยังเป็นและผมมั่นใจว่าผมจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆคือ หมายถึงว่าผมผมอะเป็นบุคลิกของคนติดแฟนอะไรอย่างงี้
หน้าคุณสดใสมากและมีความสุขมากคุณรู้สึกไหม
เหรอฮะ
ในหน้าคุณแบบว่า
พี่โกหก
ไม่โกหก หน้าแบบอีกนิดนึงปากนี่จะชนกันขู่แล้วตอนนี้
ไม่หรอกผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเขามากๆเลยเขาเป็นคนรักครอบครัวมาก
เขาบอกไหมว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณ
ๆผมดูแลเขาดีมากๆเขาเขาพูดคำนี้บ่อยๆ
พูดถึงวันนี้เลยกับสิ่งที่ทำให้เราหัวใจพองโต
ผมแค่ภูมิใจที่ทำให้แม่ผมสบายใจว่าผมมีวันนี้ได้แค่นั้นเองเขาไม่ต้องห่วงผมมากแล้วเขารู้ว่าเราดูแลตัวเองได้ถ้าไม่นับพ่อที่เสียไปแล้วก็คือแม่ก็คือเป็นเป็นคนที่มีอิทธิพลในชีวิตกับผมในทุกๆด้านแล้วผมอยากเรียนจบเพราะผมอะไรแค่นั้นเลยผมอยากให้แม่ดีใจว่า
อืม
ทุกวันนี้ผมทำงานสร้างตัวเองเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัว ก็อยากให้แม่สบายใจ
เป็นห่วงอะไรท่านมากที่สุด
สุขภาพก็เป็นสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดส่วนที่สองเคยเผลอเลอไปบ้างก็คือเรื่องใจของเขา
คือยังไงฮะ
ผมคือลูกน้อยของเขาเสมอคือเขาจะเป็นห่วงเป็นใยดูแลเราจนบางทีเรามองข้ามมีจุดเล็กๆน้อยๆไปอะว่าไอ้สิ่งที่เขาทำให้อะแล้วเราแบบปฏิเสธไม่เอาอะเขาเสียใจมาก เราสนใจอยู่แค่ว่าเราทำงานเพื่อเพื่อครอบครัวทำงานเพื่อเพื่อพิสูจน์ตัวเองทำงานเพื่อเขาทำงานเพื่อให้เขารู้ว่าเราดูแลตัวเองได้เขาไม่เป็นห่วงแต่ว่าเราทำงานมากเกินไปจนเราลืมดูแลใจเขาไปว่าเขาอยู่บ้านเขาอยู่คนเดียวนะสิ่งหนึ่งที่เป็นเป็นจุดประกายเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออ <laughs> หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นลูกผู้ชายวะเราเลยไม่เข้าใจหัวใจของผู้หญิงเลยคือมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่แม่ผมอะชอบทำผักปั่นให้กินมากๆ
อร่อยไหม
โคตรไม่อร่อยเลย <laughs> คือแบบกึ่งกึ่งบังคับ เราก็จะแบบโอ๊ยแม่ไม่ได้แล้วรีบไม่กินได้ไหมเนี่ยไม่เอาสำหรับเราอะเราก็แค่รู้สึกว่าเราดื้อในฐานะที่แบบก็แค่ก็แค่ไม่กินเองเขาก็พูดขึ้นมาว่าแบบ ทำไม ไม่รับ น้ำใจของเขาไปเลย หนักมากสำหรับผมจุกนะทำไมไม่รับใจของเขาไปเนี่ย แล้วเราก็ค่อยกลับมานั่งคิดว่าตอนที่เขาทำให้เขาตั้งใจทำให้ คนมักจะเห็นว่าบอยปกรณ์รักแม่ผมรักแม่ผมรักแม่จริงแต่ว่าสิ่งที่คนไม่เห็นอีกมุมหนึ่งคือผมแม่งดื้อแม่มาก ชอบแบบขัดใจแม่โดยที่แบบไม่คิดถึงจิตใจแม่ในบางจังหวะที่ไม่รู้ตัวแต่ก่อนเป็นเยอะมากทุกวันนี้ผมผมแทบไม่ค่อยไม่ค่อยเถียงแม่แล้วเรารู้แล้วว่าหนึ่งคือเถียงไปก็ไม่ได้เป็นผลดีกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแม่สุดท้ายยังไงแล้วลูกก็ไม่ควรเถียงแม่ กับแม่กับคนที่เป็นบุปการีของเราอะไม่ต้องมีเหตุผลกับเขาเยอะ
พี่ว่าสองประโยคนี้เนี่ยทุกคนจะต้องเจอแน่นอนบางคนอาจจะเจอไวหน่อยบางคนอาจจะเจอช้ามากหรือบางคนอาจจะเจอในวันที่ท่านไม่อยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
สตูดิโอของคุณที่คุณสร้างเพื่อแม่เนี่ยนะฮะเตรียมการอะไรเยอะไหมหรือว่าต้องวางผังวางแผนเยอะไหมเพราะว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควร
ครับ เยอะ หลายคนก็จะชอบถามว่าทำไมชื่อสตูดิโอคุณแม่เพราะว่ามันคือความฝันของแม่ผมเป็นสิริมงคลของพวกผมสำหรับผมแล้วคืออะไรที่มีเกี่ยวกับแม่อยู่เป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดครับ
ตั้งแต่บอยทำสตูดิโอมามีมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
มันก็มีในหลายๆ part ที่เราต้องการที่ปรึกษาในการที่จะทำอะไรก็ตามที่แบบเกี่ยวกับการใส่ฟังก์ชัน
อืม
เรื่องอำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาใช้บริการอย่างเช่นเรื่องเรื่องติดแอร์อย่างเงี้ยก็เป็นเป็น part หนึ่งที่ผมก็ต้องการคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันซึ่งผมเองก็เป็น brand ambassador ของ Haier อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าที่ผมเลือกใช้แอร์ของ
ครับ
Haier เนี่ยคือมันเป็นเพราะว่าผมใช้มาก่อนอยู่แล้วมันทำให้ผมรู้ว่าแอร์ของ Haier ดีอะไรยังไงบ้างแล้วก็จะตอบโจทย์กับลูกค้าที่มาใช้บริการยังไงบ้างทุกอย่างของ Haier เนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นตัวแอร์เนี่ยก็คือตอบโจทย์ของผมหมดเลย
ครับ
ที่สำคัญที่ผมชอบมากๆก็คือเรื่องของประกัน
อืม
ซึ่ง Haier เนี่ยก็คือกล้าพูดเลยว่ามีระยะเวลารับประกันสินค้าเนี่ยมากกว่า ที่อื่นแน่นอนมากกว่าเยอะด้วยครับถ้าจะให้ลงรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมมีพี่คนหนึ่งที่จะมาพูดถึงรายละเอียดได้ลึกกว่าผม
นั่นก็คือ
คุณจอยครับผม
นะครับเดี๋ยวเราเชิญคุณจอยจาก
จ้ะ
Haier มาร่วมพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับคุณจอยครับเชิญครับมาแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สัวัสดี
บสวัสดีครับ
เชิญเชิญ
ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ตรงนี้เลยครับเมื่อกี้เรากำลังพูดถึง ระบบแอร์ที่นี่และพูดถึง
ค่ะ
Haier และการที่บอยเป็น brand ambassador
ค่ะ
มาหลายปีแล้วแล้วก็ love แบรนด์นี้มากเขาปรึกษายังไงบ้างครับ
ทางพี่บอยเขาก็มีโจทย์มาให้จอยเนาะ แต่จริงๆแล้วโจทย์ของพี่บอยมันไม่ได้มาจากพี่บอยคนเดียว คือเป็นปัญหาของคนทั่วประเทศตอนนี้
ครับ
ทั้งในเรื่องของไวรัสแล้วก็ฝุ่นต่างๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นค่ะ
ครับ
ทางจอยก็เลยแนะนำเครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่ล่าสุดของเราให้ค่ะ ก็คือในรุ่นของ ยู วี Cool Series ค่ะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเราแล้วก็จะมีเทคโนโลยี
ครับ ครับ
ยู วี ซี Sterilization นะคะ
ครับ
ก็คือมีคุณสมบัติที่จะฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี ซี เป็นกระบวนการทำงานของเครื่องปรับอากาศของ Haier ที่จะปล่อยแสงอัลตราไวโอเลตชนิดหนึ่งนะคะที่มีความเข้มข้นสูง
ครับ
แล้วก็ทำลายเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ไวรัสต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง จินตนาการง่ายๆเหมือนที่เรานำเสื้อผ้าไปตากแดดแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยแสงอาทิตย์
อืม ครับ
ก็คือไม่ทำร้ายคนแต่ทำร้ายเชื้อโรค
อืม
ใช
อย่างเดียว
อื่ม
ถูกต้องค่ะ
อ่าปลอดภัย
ปลอดภัยต่อ
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยปลอดภัย
คน
เพราะจริงๆแล้วเราได้รับการรับรองค่ะ แล้วก็ผ่านการทดสอบจากห้องปฏิบัติการของ Texel ซึ่งเป็นองค์กรวิจัยระดับโลกนะคะ เกี่ยวกับการทดสอบไวรัส
ครับ
ว่าเรา เทคโนโลยีนี้สามารถยับยั้งเชื้อโรคไวรัสในกลุ่มของ ซาร์โคฟทู หรือที่เรารู้จักกันดีคือไวรัสโคโรนา สิบเก้า
ครับ
สามารถชำระล้างหรือยับยั้งได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้เยอะมาก
ยู วี ซี ของเราก็ยังได้รับการรับรองจากสคบว่าปลอดภัยต่อผู้ใช้งานแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานแน่นอนค่ะ
คือมันตอบโจทย์มากเลยเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีเชื้อโรคมากมายแล้วเวลาเราจะเลือกแอร์ในบ้านเนี่ยถ้ามันสามารถป้องกันได้โดยเฉพาะมันฆ่าได้ทุกอย่างนอกจากตัวเราเองเนี่ยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เฮ้ยมันสำคัญมากเลยนะตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
ตอนที่ว่าขอคำปรึกษาเพราะว่าคือที่สตูมันต้องมีคนมาใช้งานเยอะ
ถูกถูก
อืมอืม
ใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเกิดว่าตรงนี้มันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้อะไรเงี้ยมันก็ตอบโจทย์
ครับ อืม
อืมอืม
ครับดีมาก
แล้วผมว่าวันเนี้ยถ้าเป็นเครื่องปรับอากาศมันต้องทำอย่างนั้นได้มันถึงจะอยู่ได้อะใช่ไหมล่ะไม่งั้นมัน
เออ
ๆใช่ใช่
เออเออ
อยู่ไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ถ้าเครื่องปรับอากาศทำไม่ได้แล้วใครจะทำได้
ค่ะ ค่ะเรายังมีเทคโนโลยี self cleaning นะคะที่เป็นจุดเด่นหลักๆของเรานะคะก็คือเป็นกระบวนการที่ทำความสะอาดตัวเองนะคะคือในเครื่องปรับอากาศของเราจะปรับลดอุณหภูมิลงนะคะให้เป็นน้ำแข็งเกาะอยู่ที่คอยล์เย็นแล้วก็ชะล้างทำความสะอาดสิ่ง
อ่า
ครับ
สกปรกต่างๆหรือกลิ่นอับต่างๆแล้วก็สิ่งสกปรกก็จะถูกชะล้างออกมากับน้ำนะคะซึ่ง
ครับ
ใช่
กระบวนการต่างๆจะใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบนาทีค่ะ
อธิบายง่ายๆคือปกติเวลาแอร์ใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันจะมีฝุ่น
อืม
ครับ
ที่มันโดนดูดเข้าไปเนี่ยไปเกาะอยู่ที่คอยทำความเย็น
ครับ
อย่างเงี้ยพอเรากดปุ่ม self cleaning ก็คือการล้างแอร์ด้วยตัวเองเนี่ยแค่แค่กดปุ่มมันก็จะมีการลดอุณหภูมิลงจนทำให้คอยล์เย็นที่มันเต็มไปด้วยฝุ่นเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งขึ้นมาครับ
อืม
ไอ้น้ำแข็งก็ละลายแล้วก็พาเชื้อโรคพาฝุ่นออกไปด้วย
แอร์ที่บ้านเนี่ยก็คือแปดเก้าเดือน หรืออาจจะหนึ่งปีผมก็จะ clean สักครั้งบางทีเราลืมไงคุณ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่
จอยใช่
เข้าใจ
ก็คือต้อง
ป่ะบอย
เข้าใจ
รอให้แอร์ไม่เย็นก่อนค่อย clean นะ
ถูกแล้วบางทีเรานั่งอยู่แล้วก็นอยแบบโอ้เชื้อโรคเยอะไหม
อืม อืมอืม
เรากำลังสูดเชื้อโรคเข้าไปอยู่หรือไม่หรือว่าแอร์เองเนี่ยแบบว่ามันสะอาดไหมข้างใน
เออ มันก็เหมือนสะอาด double คือเรามีทั้ง ยู วี ซี sterilization แล้วเราก็ยังมี self cleaning นะคะก็คือสามารถมั่นใจได้เลยว่าอากาศที่ออกมาจากเครื่องปรับอากาศของเราอะยังไงก็เป็นอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็สะอาด
ครับ ครับ
แล้วนอกจากนั้นเครื่องปรับอากาศเรานะคะยังสามารถที่จะควบคุมการทำงานนะคะผ่านสมาร์ทโฟนนะคะก็คือเป็นแอปพลิเคชัน
ครับ
Haier Smart ควบคุมการทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาคือตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ปัจจุบันอย่างเรานะคะ
อืม ก็คือใช้โทรศัพท์ควบคุมได้เลยสั่งการให้เปิดแอร์ก่อนถึงบ้านอะไรอย่าง
อืม
อื
นี้ครับพอเข้าบ้าน
ค่ะ
ม
มาแอร์ก็ฉ่ำแล้ว
มีอะไรอีกที่ที่สามารถแชร์ได้เกี่ยวกับ Haier
ที่อ๋อค่ะของเรานะคะจะมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศเพราะฉะนั้นลูกค้าทุกท่านนะคะสามารถมั่นใจว่าเราจะมีศูนย์บริการนะคะทั่วถึงแล้วก็เรายังมี
ครับ
call center หนึ่งเจ็ดแปดเก้า
ครับ เบอร์อะไรนะครับ
สามารถ หนึ่งเจ็ดแปดเก้าค่ะ
ครับ
ก็คือจะมีพนักงานหรือทีมงานที่มีผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะของสินค้าเราสามารถตอบโจทย์แล้วก็แก้ไขปัญหาลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะแล้วที่ Highlight เด็ดกว่านั้นก็คือที่คุณบอยอาจจะพูด
อ่ามีประกันครับผมก็คือประกันคอมเพรสเซอร์นะครับอย่างของแอร์เนี่ยก็คือประกันคอมเพรสเซอร์ยาวสิบปีครับผมแล้วก็ประกันอะไหล่อีกห้าปีครับซึ่งตรงนี้เราก็มั่นใจเลยว่าไม่มีที่ไหนให้มากเท่าเรา
เออมีประกันที่ ค่ะ ค่ะ ระยะเวลารับประกันก็คือส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วของเราอะค่ะบริการหลังการขายที่ครอบคลุมฟรีทุกรายการไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไหล่ หรือค่าแรงค่าเดินทางของช่างลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ
ว้าว
ใช่ค่ะคือจะพูดได้ว่า Haier เป็นแบรนด์แรกนะคะแล้วก็แบรนด์เดียวในปัจจุบันที่กล้าที่จะบริการหลังการขายแล้วก็ฟรีครบทุกรายการแบบนี้นะคะ
นี่ใครดูคอนเทนต์เราอยู่ตอนนี้สนใจแน่นอนผมยังยังสนใจเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะได้ฝังไว้ในคอมเมนต์ได้เขาสามารถ
ค่ะ
search ติดต่อไปที่ไหนยังไงจะได้ได้ไวสุดครับเกี่ยวกับ
ได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วก็ต้องการหาข้อมูลผลิตภัณฑ์เครื่องปรับอากาศเพิ่มเติมนะคะสามารถที่จะไปดูในเว็บไซต์ของ Haier ก็ได้นะคะหรือ Facebook ก็ได้นะคะจริงๆแล้วเราจะมีข้อมูลมากกว่านี้แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ที่จะซื้อด้วยก็อาจจะติดต่อที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะหรือตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับผม ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นเว็บไซต์ให้